พระคำยามเช้าวันพุธที่ สามสิบ เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ สดุดี สามสิบสี่ เลวีนิติ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงจบ ทิตัส หนึ่ง ข้อที่ ห้า เหตุที่ข้าพเจ้าละท่านไว้ที่เกาะครีต นั่นก็เพื่อให้ท่านแก้ไขสิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อย และแต่งตั้งบรรดาผู้ปกครองไว้ทุกเมืองตามที่ข้าพเจ้ากำชับท่าน หก คือคนที่ไม่มีข้อตำหนิ เป็นสามีของหญิงคนเดียว มีลูกๆที่เชื่อและไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเลงหรือเป็นคนดื้อด้าน เจ็ด เพราะว่าผู้ปกครองดูแลซึ่งเป็นผู้มอบฉันทะของพระเจ้าต้องไม่มีข้อตำหนิ ไม่เย่อหยิ่ง ไม่อารมณ์ร้อน ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบความรุนแรง และไม่เป็นคนโลภมักได้ แปด แต่มีอัธยาศัยต้อนรับแขก รักความดี มีสติสัมปชัญญะ ชอบธรรม บริสุทธิ์ รู้จักบังคับใจตนเอง เก้า และยึดมั่นในพระวจนะอันสัตย์จริงตามคำสอน เพื่อจะสามารถหนุนใจด้วยคำสอนที่ถูกต้อง และชี้แจงต่อพวกคนที่คัดค้าน สิบ เพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ดื้อด้าน พูดแต่เรื่องไม่มีประโยชน์และหลอกลวง โดยเฉพาะพวกที่เข้าสุหนัต สิบเอ็ด จำเป็นต้องให้เขาสงบปากสงบคำ เนื่องจากพวกเขาคว่ำทั้งครัวเรือน โดยสอนสิ่งที่ไม่ควรจะสอน เพราะโลภมักได้ สิบสอง ผู้ทำนายคนหนึ่งจากพวกเขาเองเคยกล่าวว่า ชาวครีตชอบพูดปด โหดร้ายเหมือนสัตว์เกียจคร้านและตะกละ สิบสาม คำพยานของเขาเป็นความจริง เพราะฉะนั้นท่านจงกล่าวว่าเขาให้แรงๆ เพื่อให้พวกเขามีความเชื่อที่ถูกต้อง สิบสี่ ไม่สนใจนิยายของพวกยิวหรือกฎบัญญัติของคนทั้งหลายที่ไม่รับสัจจะ สิบห้า สำหรับบรรดาคนที่บริสุทธิ์นั้นทุกสิ่งก็บริสุทธิ์ แต่สำหรับคนที่ชั่วช้าและไม่มีความเชื่อนั้นก็ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์เลย แต่จิตใจและมโนธรรมของพวกเขาเสื่อมทราม สิบหก เขาพูดว่ารู้จักพระเจ้า แต่ในการกระทำนั้นปฏิเสธพระองค์ พวกเขาน่าเกลียดชัง ไม่เชื่อฟัง และไม่เหมาะกับการดีใดๆเลย ประเด็นใคร่ครวญและคำถามพิจารณา เปาโลได้ใช้ทิตัสไปยังเกาะครีตและละเขาไว้ที่นั่นเพื่อเสริมกำลังและจัดระเบียบคริสตจักรที่เพิ่งเกิดบนเกาะนั้น ส่วนหนึ่งของคำกำชับคือการแต่งตั้งผู้ปกครองไว้ทุกเมือง คำที่แปลว่าผู้ปกครองคือเพสบูเตลอส มันมีความหมายว่าคนที่โดยอายุหรือสิทธิอำนาจมีตำแหน่งผู้นำ เราควรหมายเหตุไว้ว่าบริบทนี้ใกล้เคียงกันและที่อ้างอิงถึงตำแหน่งเดียวกันนี้ถูกใช้ในข้อเจ็ด คำสองคำนี้อ้างอิงถึงบุคคลเดียวกัน คำว่าผู้ปกครอง เป็นคำที่อ้างอิงถึงตำแหน่งผู้นำ เป็นคำที่อ้างอิงถึงหน้าที่ในการปกครองดูแล คำที่สองซึ่งอ้างอิงถึงตำแหน่งเดียวกัน ถึงแม้ไม่ได้ถูกเอ่ยถึงในตรงนี้ คือคำว่าศิษยาภิบาล ซึ่งหมายถึงการดูแลด้วยตัวเองเหมือนผู้เลี้ยงแกะ ศิษยาภิบาลต้องเป็นคนมีอัธยาศัยรับแขกดี หรือเป็นคนที่พร้อมและเต็มใจที่จะต้อนรับผู้อื่น เขาต้องเป็นคนรักคนดี มีความหมายตรงตัวว่าคนรักสิ่งที่ดี เขาต้องเป็นคนมีสติสัมปชัญญะ มีความหมายว่าคนที่มีวินัยในทางความคิด เขาจึงเป็นคนที่รู้จักบังคับใจตนเอง คำที่แปลว่าเป็นคนชอบธรรม หมายถึงคนที่มีอุปนิสัยที่ชอบธรรม ศิษยาภิบาลต้องเป็นคนบริสุทธิ์ คือบริสุทธิ์ในด้านศีลธรรมและปราศจากตำหนิในทุกๆด้าน เขาต้องเป็นคนที่รู้จักบังคับใจตนเอง หมายถึงการรู้จักควบคุมตัวเอง และมีวินัยในการใช้ชีวิต การมีวินัยกับตัวเองในการดำเนินชีวิตเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้สำหรับงานรับใช้ คนมากมายที่ดำเนินตามทางของพระเจ้าล้มเหลวในงานของพระเจ้า เพราะพวกเขาขาดการมีวินัยกับตัวเอง เปาโลเชื่อมโยงคุณสมบัติเหล่านี้ของการรับใช้กับบางปัญหาอย่างซึ่งเห็นได้ชัดว่าเกิดขึ้นที่เกาะครีต เพราะว่ามีคนเป็นอันมากที่ดื้อกระด้าง พูดมากไม่เป็นสาระและหลอกลวงโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เข้าสุนัต ทิตัส หนึ่ง ข้อที่สิบเอ็ด จำเป็นต้องให้เขาสงบปากเสีย ด้วยเขาพลิกบ้านคว่ำทั้งครัวเรือนให้เสียไป โดยสอนสิ่งที่ไม่ควรจะสอนเลย เพราะเห็นแก่เล็กแก่น้อย ที่นั่นมีนักวิจารณ์ข่าวประเสริฐหลายคน โดยเฉพาะพวกถือลัทธิยิว คนพวกนี้ถูกบรรยายว่าเป็นคนดื้อกระด้าง ความหมายคือ ดื้อด้าน พูดมากไม่เป็นสาระ ตรงตัวคือคนพูดเรื่องเหลวไหล และหลอกลวง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรยุคต้นแบบไม่รู้จบคือการลุกเข้ามาของคำสอนเท็จ การที่ท่านพูดถึงบรรดาผู้ที่เข้าสุนัตเป็นสำนวนที่หมายถึงศาสนายูดาย หนึ่งในคำสอนผิดหลักๆในคริสตจักรยุคต้นคือ ความพยายามที่จะนำคริสตจักรให้กลับไปอยู่ใต้บทบัญญัติของโมเสส เพราะว่าผู้เชื่อยุคต้นจำนวนมากมีภูมิหลังเป็นยิว ความเกี่ยวข้องของพวกเขากับศาสนายูดายและศาสนาที่เป็นการงานที่ตายไปแล้ว จึงยังมีอยู่ คำตอบสูงสุดสำหรับคนพวกนี้คงต้องเป็นพระวจนะที่สัตย์ซื่อของพระเจ้า เปาโลเตือนทิตัสว่าคนที่สอนผิดเหล่านี้ต้องถูกสงบปากสงบคำเสีย ที่ท่านพูดถึงเรื่องการพลิกบ้านคว่ำทั้งครัวเรือนให้เสียไปอย่างน้อย ก็หมายถึงครอบครัวของผู้เชื่อ อย่างไรก็ตามอาจหมายถึงคริสตจักรที่ประชุมตามบ้านด้วย ในศตวรรษแรกแทบไม่มีการได้ยินเกี่ยวกับการถวายอาคารให้เป็นที่ประชุมของคริสตจักรเลย คริสตจักรต่างๆประชุมกันที่บ้านของศิษยาภิบาลของพวกเขาหรือบ้านของคนอื่นๆที่เปิดบ้านของตนให้เป็นที่ประชุม เปาโลกล่าวว่าพวกครูสอนผิดเหล่านี้น่าจะเป็นพวกถือลัทธิยิว สอนสิ่งที่พวกเขาสอนเพราะเห็นแก่ผลพลอยได้ที่เป็นเงิน นี่สื่อว่าพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพวกยิวอาจส่งคณะตัวแทนออกไป ขณะที่เปาโลรับใช้อยู่และพยายามที่จะนำผู้เชื่อใหม่เหล่านี้ในพระคริสต์กลับมาอยู่ใต้ศาสนายูดาห์อีกครั้ง การบอกเป็นนัยถึงพวกมิชชันนารีของศาสนายูดาห์ถูกพบในสองโครินธ์และกาลาเทีย มิชชันนารีเหล่านี้ทำเช่นนี้เพื่อเงิน เปาโลจึงพูดถึงเพราะเห็นแก่เล็กแก่น้อย คือเงินนั่นเอง เปาโลจึงออกความเห็นแบบขวานผ่าซาก สิบสอง ในพวกเขาเองมีคนหนึ่งเป็นผู้พยากรณ์ได้กล่าวว่าชาวคริสต์เป็นคนพูดปดเสมอ เป็นเหมือนอย่างสัตว์ร้าย เป็นคนเกียจคร้านกินเติบ แม้แต่นักเขียนชาวคริสต์ เอพิเมนิเดส ซึ่งในบทกวีของเขามีถ้อยคำที่ถูกยกมานี้อยู่ ก็ยอมรับลักษณะเฉพาะตัวของคนบนเกาะของเขาว่าเป็นคนหลอกลวง โหดร้ายทารุณ และขี้เกียจ กล่าวโดยสรุปก็คือ คนพวกนี้เป็นคนที่ไม่เอาพระเจ้าเหมือนกับชาวโลกในปัจจุบัน เห็นได้ชัดว่าความอ่อนแอในด้านอุปนิสัยนี้มีอยู่ในคริสตจักรบนเกาะคริสต์ ผู้คนอาจออกปากยอมรับว่ารู้จักพระเจ้า แต่การกระทำและวิธีการใช้ชีวิตของพวกเขาจะบอกความจริง คนเหล่านั้นที่ออกปากว่ารู้จักพระคริสต์ แต่จริงๆแล้วไม่มีการบังเกิดใหม่เลยก็เป็นคนหนึ่งน่ารังเกียจ มีความหมายว่ากลิ่นเหม็น ดังนั้นจึงเป็นที่น่าสะอิดสะเอียน เปาโลน่าจะกำลังบอกว่าพวกครูสอนเท็จที่เป็นคนหน้าซื่อใจคดเหล่านี้ส่งกลิ่นเหม็นฝ่ายวิญญาณและอาจจะเหม็นในทางศีลธรรมด้วย สอง พวกเขาเป็นคนไม่เชื่อฟัง พวกเขาไม่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า สาม สุดท้ายพวกเขาไม่เหมาะที่จะกระทำการดีใดๆเลย นี่เป็นถ้อยคำที่รุนแรงจริงๆ แต่เปาโลไม่มีความเห็นใจต่อคนเหล่านั้นที่ต้องการพลิกคว่ำงานของพระเจ้าแต่อย่างใดเลย คำถาม คุณสมบัติผู้ปกครองดูแลคริสตจักรต่างๆเหล่านี้ได้สอนเราอย่างไรถึงการเตรียมตนเองเพื่อจะรับใช้พระเจ้าที่ลึกและกว้างกว่านี้ เพราะพระเจ้าได้เรียกเราทุกคนเพื่อดูแลคริสตจักรของพระเจ้าเช่นกัน สอง มีคุณสมบัติอะไรที่เรายังบกพร่องเป็นอย่างมากที่ต้องแก้ไขทันที และมีคุณสมบัติอะไรที่เราได้ทำดีแล้ว เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งนั้นให้ดียิ่งขึ้น สาม หากเราต้องพูดความจริงเพื่อแก้ไขปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในคริสตจักร แต่เพื่อคริสตจักรจะเติบโตและไปต่อได้ เราจะยอมพูดไหม หากต้องปะทะผู้คนมากมายที่ขัดขวางและต่อต้านเรา สี่ หากเราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าเป็นอย่างดี แต่การกระทำของเราในวันนี้กลับไม่ได้แสดงออกถึงพระลักษณะของพระเจ้าแบบนั้น แปลว่าอะไร มีอะไรผิดปกติ